ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ ไลน์ ด้วย อาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตเพื่อเจาะลึกหาสาเหตุปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต ทุกคลิปวิดีโออาจารย์เอาหัวใจของความเป็นครูมาหาทุกคนด้วยจิตสำนึกในหน้าที่ของคนเป็นครู เปรียบเสมือนเรือจ้าง มีหน้าที่รับลูกศิษย์ลงเรือ ข้ามแม่น้ำสายวิปโยค ที่มีกระแสน้ำและเกลียวคลื่นอันเชี่ยวกราด น่าหวาดกลัวและอันตราย เสมือนความทุกข์ระทมในชีวิตคุณ อาจารย์ประคับประคองความรู้สึกใจน้อยๆ พร่ำสอนให้ทุกคนรู้ถึงแก่นแท้ชีวิตตัวเอง รู้ถึงปมแท้จริงในปัญหาตัวเอง และชี้แนะให้แนวทางไปสู่การบรรลุในปัญหานั้น ลูกศิษย์แต่ละคนมีพื้นฐานอุปนิสัย ทัศนคติมุมมองแตกต่างกัน บางคนจิตใจเปราะบาง ต้องการความอบอุ่น กำลังใจ และคำชี้แนะ อาจารย์ทั้งปลอบ ทั้งโอ และชี้แนะ ค่อยๆประคับประคองเหมือนจูงมือเด็กน้อย พาก้าวเดินไปทีละนิดทีละนิด แม้ว่าบางครั้งอาจารย์ถูกเหยียดหยาม ถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกสบประมาทในการทำงาน แต่แก่นแท้ของความเป็นครู คือผู้ที่มีความเมตตาให้กับทุกคนเท่าเทียมกัน และไม่เลือกลูกศิษย์ อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญานี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพื่อนำไปปรับใช้แก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ราศีพิจิก สบายดีไหมคะ ราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือน เพื่อชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนด้วยนะคะ ในเดือนธันวาคมอาจารย์เลือกสำรับไพ่ Steampunk Tarot มาบอกเล่าเรื่องราว สถานการณ์ การงานการเงินและชีวิต ให้แก่ชาวราศีพิจิกนะคะ และไพ่ Steampunk Tarot ประจำเดือนธันวาคม ของชาวราศีพิจิกได้แก่ Five of Pentacles, Strength, Four of Wands, Ten of Wands, Four of Cups, Queen of Pentacles, Seven of Swords, Page of Swords, The Chariot, Knight of Swords and Nine of Wands.
ในช่วงนี้ราศีพิจิกบางคน คุณเหนื่อยล้าเหลือเกินกับการใช้ชีวิต เหตุเพราะว่ามีปัญหาต่างๆประเดประดังเข้ามามากมาย ก่อนหน้านี้คุณพยายามหาทางแก้ไขปัญหาแล้ว แต่ปรากฏว่ายิ่งดิ้นรนยิ่งเจ็บตัวค่ะ คุณพยายามร้องขอความช่วยเหลือ เท่าที่คุณจะเห็นว่าใครจะช่วยคุณได้ แต่หันหน้าไปหาใคร ก็ไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเลย คุณต้องยืนอยู่ด้วยลำแข้งของตัวเองเมื่อคุณยืนอยู่ด้วยลำแข้งของตัวเอง ในแต่ละวันถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องเศรษฐกิจการเงินการทอง คุณก็ยังหาเงินไม่มากพอที่จะมาจับจ่ายใช้สอยให้ครอบคลุมกับภาระหน้าที่ที่คุณรับผิดชอบ ยิ่งถ้าหากว่าคุณมีหนี้สินแล้วล่ะก็ ก็ยังไม่มีเงินมากพอที่จะชำระหนี้สิน จึงทำให้คุณทุกข์ใจหนักมากค่ะ ไหนจะหาเงินมาจับจ่ายใช้สอยในการใช้ชีวิตในแต่ละวันไหนจะหาเงินมาชำระหนี้สิน มันคือความทุกข์ใจที่ทับซ้อนกันมากมาย และถ้าหากว่าคุณมีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ มีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้ง บาดหมางใจกับคนใกล้ชิด คุณพยายามประคับประคองให้ความสัมพันธ์เดินหน้าต่อไป เพราะคุณยังไม่ต้องการยุติความสัมพันธ์ แต่ยิ่งประคับประคองมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ร้าวฉานมากขึ้น มีเรื่องราวบาดหมางใจกับคนใกล้ชิดมากขึ้นในเวลานี้คุณเหนื่อยล้ามาก จึงขอพักเพื่อเฝ้าดูสถานการณ์ชีวิตไปก่อนค่ะ ส่วนในเรื่องการงานต่อให้มีปัญหา หรืองานหนักสักแค่ไหนก็ตาม ก็ไปจากที่นี่ไม่ได้แล้ว ยังไงก็ต้องปักหลักอยู่ที่นี่ต่อไป เหตุเพราะว่าอยู่ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ หลายๆคนตกงาน ซึ่งคุณไม่อยากให้ตัวเองอยู่ในสภาพแบบนั้นฉะนั้นต้องทนทำงานต่อไปค่ะ คุณจึงปักหลักอยู่ที่นี่ต่อไป แม้ว่าคุณจะแบกรับภาระหนักแต่เพียงผู้เดียวเลยค่ะ ทำงานหนักเกินตัว หามรุ่งหามค่ำ ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าผู้บังคับบัญชา หรือเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือเป็นเพียงแค่พนักงานทั่วไป อย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ ต่อให้การงานมีปัญหา หรือแบกรับภาระหนักเกินตัว คุณก็ไปไหนไม่ได้ค่ะ ต้องทนทำงานอยู่ที่นี่ต่อไป ลืมตาตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ราศีพิจิก คุณเหนื่อยหน่ายกับงานนี้มากแล้ว แต่จะทำอย่างไรได้สถานการณ์บีบบังคับ ให้คุณจะต้องทนอยู่กับงานนี้ต่อไปค่ะ ส่วนในเรื่องการเงิน เมื่อคุณมีความขัดสนในเรื่องการเงิน คุณก็ตกที่นั่งเหมือนกับผู้ชายคนนี้ค่ะ ดูจิตรกรวาดภาพนะคะ ผู้ชายคนหนึ่งนั่งกอดอกหน้าบึ้ง อากัปกิริยาเหมือนเบื่อโลกเซ็งชีวิต ราศีพิจิกแต่ละคนพยายามกอดเงินที่มีอยู่เอาไว้ ไม่อยากให้มันกระเด็นหายไปสักสลึงเดียวค่ะ ในช่วงสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ ลืมตาตื่นขึ้นมา คุณพยายาม ทั้งประหยัดมัธยัสถ์และบริหารการเงินชนิดที่เรียกว่า รัดเข็มขัดสุดฤทธิ์เลยค่ะ จะจับจ่ายใช้สอยอะไร คุณคิดแล้วคิดอีกว่ามันคุ้มค่าไหม อีกทั้งคุณยังปวดหัวที่จะหาเงิน มาจับจ่ายใช้สอยให้ครอบคลุมกับภาระหน้าที่ที่คุณต้องรับผิดชอบ ตามที่อาจารย์อ่านความหมายไพ่ในตอนแรก ถ้าราศีพิจิก คุณอยู่ในสถานะเป็นหัวหน้าครอบครัว คุณทุกข์ใจเป็นหลายเท่าค่ะ เพราะคุณมีภาระที่จะต้องรับผิดชอบสมาชิกทุกคนในครอบครัว ซึ่งคุณก็จะต้องวางนโยบายให้ทุกคนใช้ชีวิตสอดคล้องกับนโยบายของคุณ คือการประหยัดมัธยัสถ์ให้มากที่สุดค่ะ ในเวลานี้ราศีพิจิกหลายๆคน คุณอาจมีความคิดอยากทำอาชีพเสริม แต่ว่าในตอนนี้หันหน้าไปทางไหนมีแต่คนโอดครวญว่าเศรษฐกิจแย่ การที่คุณจะลงทุนค้าขายไม่ใช่เรื่องง่ายดาย คุณพยายามดูลู่ทางหาข้อมูล ประเมินสถานการณ์ให้ดีเสียก่อน ถ้าไม่แน่ใจคุณจะไม่ยอมลงทุนเลยค่ะ เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะขาดทุน ต่อไปอาจารย์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในชีวิตของชาวราศีพิจิก ขอให้คุณมีจิตใจที่เข้มแข็ง ฟังปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในชีวิตของคุณนะคะ ราศีพิจิกบางคนเป็นคนพูดตรง แต่เวลานี้เมื่อคุณเจอสถานการณ์วิกฤตชีวิตบางครั้ง คุณต้องใช้วิธีตีสองหน้ากับคนในสังคมค่ะ ซึ่งจริงๆแล้ว คุณไม่อยากจะทำแบบนี้หรอกนะ เราทุกคนรู้ดีว่าการใช้ชีวิตอยู่ในสังคม ไม่มีใครรักเราและมองเราไปในทางด้านบวกทั้งหมด ยังมีหลายคนที่รายล้อมรอบๆตัวคุณที่พร้อมจะซ้ำเติม คอยดูถูกดูแคลน ฉะนั้นเป็นสถานการณ์บีบบังคับให้คุณจะต้องตีสองหน้า เพื่อไม่ให้เขาเหล่านี้ได้รู้ทันว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณในช่วงนี้ค่ะ อีกทั้งถ้าคุณมีปัญหากับคนใกล้ชิด คุณก็ไม่สามารถปรับความเข้าใจกับเขาได้ในเวลานี้ สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณจะทำได้เพื่อรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ก็คือ ตีสองหน้าเมื่ออยู่ต่อหน้าเขา เก็บความรู้สึกทั้งหมดให้เขาได้เข้าใจว่าคุณยังโอเคกับความสัมพันธ์ในตอนนี้ แต่คุณก็กลัวว่าคุณจะควบคุมอารมณ์ไม่อยู่เมื่อเวลาคุณโกรธโมโหค่ะ กลัวว่าคุณจะยับยั้งชั่งใจไม่ได้ ซึ่งคุณไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลย จึงเห็นได้ว่าคุณได้ไพ่ที่มีความหมายว่า พยายามทำจิตใจให้แข็งแกร่งค่ะ ข่มอารมณ์ความขุ่นมัว ข่มอารมณ์โกรธโมโห ข่มอารมณ์น้อยใจ ข่มความทุกข์ทั้งหมดเอาไว้ค่ะ โห น่าเห็นใจชาวราศีพิจิกมากเลยนะคะ สุดท้ายราศีพิจิกคะ คุณได้ไพ่ที่มีความหมายว่าเครียดวิตกกังวลค่ะ ดูจิตรกรวาดภาพไพ่ใบนี้นะคะ ผู้หญิงคนหนึ่งล้มตัวลงนอนไม่ได้เลย เธอต้องตื่นขึ้นมาในกลางดึก เพราะเธอฝันร้าย และจะเห็นดาบลอยละล่องอยู่เหนือศีรษะเธอ ดาบในความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทารอตคืออุปสรรคและปัญหาค่ะ นั่นก็หมายถึงว่าราศีพิจิกบางคนอยู่ในสถานการณ์เครียดวิตกกังวลอย่างหนักเลยค่ะ ราศีพิจิกที่เคยมาปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์ อาจารย์เคยบอกกับคุณว่าชีวิตของคุณเปรียบดังรถถังที่แล่นอยู่ท่ามกลางสมรภูมิรบ อธิบายด้วยไพ่ใบนี้ค่ะ นักรบที่อยู่บนรถม้าศึกค่ะ ในเมื่อว่าเป็นนักรบอยู่บนรถม้าศึก คุณจะต้องมี skill มีทักษะความสามารถที่จะเผชิญสถานการณ์เฉพาะหน้า และเผชิญปัญหาที่เป็นเรื่องราวคาราคาซัง เรื้อรังมานาน คุณต้องเจอปัญหาสารพัด หยุดไม่ได้ พักไม่ได้ เหนื่อยไม่ได้ตายไม่ได้ด้วยค่ะ ในเวลานี้ คุณต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่ง สุดท้ายและท้ายสุด ราศีพิจิก คุณได้ไพ่ที่มีความหมายว่าเหนื่อยหน่ายมาก คุณพยายามร้องขอความช่วยเหลือ แต่ยังไม่มีใครมาโอบอุ้มมาช่วยเหลือคุณเลยค่ะ คุณเจอปัญหาที่มันวุ่นวายซับซ้อน หนักเกินตัว คุณพยายามดิ้นรนหาทางแก้ไขแล้ว บางปัญหาคุณก็แก้ไขไม่ได้ค่ะยิ่งดิ้นรนยิ่งเจ็บตัว ฉะนั้นไพ่ใบนี้จึงบ่งบอกสถานการณ์ชีวิตของชาวราศีพิจิกบางคนว่า คุณเหนื่อยเหลือเกินค่ะกับชีวิตในช่วงนี้ ราศีพิจิกคะ แม้ว่าในเดือนธันวาคม ไพ่ของคุณจะเน้นหนักไปในเรื่องของการแบกรับภาระหนักเกินตัว ทำให้คุณเหนื่อยหน่ายใจและเป็นเรื่องบั่นทอนจิตใจคุณ ราศีพิจิกคะ คุณจะมีอาจารย์อยู่ข้างๆ คอยเป็นกำลังใจให้เสมอนะ เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจโควิด แล้วมาติดตามดูกันใหม่ในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานการณ์ การงานการเงิน และชีวิตของชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีพิจิกในปีหน้านะคะ